แอนดรู โรเบิร์ตสันกลายเป็นหนึ่งในนักเตะแบ็กซ้ายระดับท็อปของโลกณเวลานี้นับตั้งแต่ย้ายมาจากฮาวซิตี้สู่ลิเวอร์พูลเมื่อปี 2017 โดยการพัฒนาทักษะตัวเองไปจนถึงระดับสุดยอดเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในขุนพลตัวหลักของหงแดงที่ขาดไปไม่ได้ณเวลานี้เขายกระดับให้หงแดงกลายเป็นหนึ่งในทีมที่สุดยอดที่สุดในปัจจุบันทั้งการคว้าแชมป์ระดับนานาชาติในช่วงปีที่ผ่านมาถึง3รายการด้วยกันนอกจากนี้ด้วยผลงานที่โดดเด่นยังทำให้เขาได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์อีกด้วยแต่ทว่าปัญหาของลิเวอร์พูลคือการที่ยังคงไม่มีแบ็กซ้ายธรรมชาติมาสำรองร็อบโบปัจจุบันหากเขาได้รับบาดเจ็บเจอเกนคล็อปก็จะส่งเจมส์มิลเนอร์แข่งอเนกประสงค์ลงไปเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าณตอนนี้อาจจะถูไถไปได้แต่ในระยะยาวอาจไม่ใช่ผลดีสำหรับหงแดงทางลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ทำการวิเคราะห์แบ็กซ้ายที่หงแดงควรเสริมทัพแน่นอนว่าน่าจะมาช่วยกันเติมเต็มและสามารถมาสำรองทดแทนโรเบิร์ตสันได้ในยามคับขันซึ่งลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้มี4ตัวเลือกจะมีใครกันบ้างขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าเอามาให้ฟังกันครับเริ่มจากคนแรกอดัม ลูอิส สเกาเซอร์ขนานแท้เกิดและเติบโตที่ลิเวอร์พูลเข้าร่วมอะคาเดมี่มาตั้งแต่ 6 ขวบ สามารถเล่นในทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายรวมไปถึงมิดฟิลด์ที่เจ้าตัวพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลชุด U18 แถมยังเป็นหนึ่งในขุนพลตัวหลักของทีมลิเวอร์พูลชุด U23 ด้วยทั้งฟอร์มโดดเด่นที่ทำให้เข้าตาเจอเกนคล็อปมันก็ทำให้บอสใหญ่ลิเวอร์พูลได้เรียกเขามาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแถมยังเคยหนีไปร่วมเล่นเกมปรีซีซั่นและออกมาชื่นชมผลงานของเจ้าตัวอนาคตก็ดูสดใสเพราะเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่ระยะยาวกับสโมสรลิเวอร์พูลไปเมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งหากพูดถึงไอดอลแล้วตัวเขาก็ยกให้แอนดรู โรเบิร์ตสันเป็นไอดอลนี้แหละและก็หวังจะเดินตามรอยรุ่นพี่พัฒนาฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เช่นเดียวกับที่เพื่อนร่วมรุ่นอย่างเรโกวิสเลียมแบ็คขวาได้รับโอกาสจากเจอเกนคล็อปในซีซั่นนี้แต่เขาเองอาจจะต้องเร่งฟอร์มมากขึ้นอีกสักหน่อยเพราะตอนนี้ก็มียาเซอร์ลารูซี่อีกคนที่เป็นแข้งแบ็คซ้ายจากอะคาเดมี่ที่ฟอร์มเข้าตาและก็ได้โอกาสจากคล็อปด้วยเช่นเดียวกัน คนที่ 2 จามาล ลูอิสแข้งดาวรุ่งวัย 22 ขวบของทีมนกขมิ้นนอริซิตี้ซึ่งเคยตกเป็นข่าวเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจและก็ยังจับตาดูฟอร์มในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมาโดยจามาล ลูอิสเป็นแบ็กซ้ายที่มีจุดเด่นเรื่องความเร็วและสามารถเล่นตำแหน่งปีกซ้ายได้นับเป็นนักเตะตัวหลักของนอริชในซีซั่นนี้ลงเล่นทุกรายการนกขมิ้นไปแล้วทั้งสิ้นกว่า 23 เกมกดไป 1 ประตูตัวเขานับว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวจากอายุที่ยังน้อยและฟอร์มที่สามารถพัฒนาได้ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของเจอเกนคล็อปโดยหวังที่จะดึงมาเป็นตัวสำรองของแอนดรู โรเบิร์ตสันในถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งก็มีสิทธิ์เป็นไปได้อย่างมากที่จะเห็นเขาใส่ยูนิฟอร์มลิเวอร์พูลหากนอริชซิตี้ร่วงตกชั้นและจำเป็นต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันดูแล้วนอริชโดนสะกิดตกรังบวยแน่นอน คนที่ 3 โรเบิร์ต สคอฟอาจจะไม่ใช่นักเตะที่แฟนหงแดงคุ้นหูกันสักเท่าไหร่แต่สคอฟแข่งวัย 23 ปีคนนี้ถือเป็นนักเตะที่มีสถิติยอดเยี่ยมและก็เป็นที่รู้กันว่าหงแดงเป็นหนึ่งในทีมที่ค้นหาอัญมณีประดับสโมสรในการอิงสถิติและสคอฟเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับแข้งเดนมาร์กรายนี้มีผลงานที่โดดเด่นมากกับโคเปนเฮเกนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาก่อนจะย้ายมาเล่นกับฮอฟเฟนไฮม์ในบุนเดสลีกาเยอรมันยุคปัจจุบันโดยสคอฟเพิ่งจะฝากผลงานระดับ masterpiece ไว้กับทีมโคเปนเฮเกนในทุกรายการนี้แกลงสนามไป 48 เกมทำไป 32 ประตูบวกกับอีก 10 แอสซิสต์ทำลายสถิติกลายเป็นแข้งเดนมาร์กที่กดประตูต่อซีซั่นมากที่สุดแม้ว่าแท้จริงแล้วเขาจะเล่นตำแหน่งปีกแต่ก็สามารถปรับลงไปเล่นตำแหน่งวิงแบ็กได้แถมพี่แกยังถนัดเท้าซ้ายอีกจากผลงานสถิติฟอร์มการเล่นและอายุยังน้อยจัดว่านี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ คนที่ 4 อเล็กซ์ เตเลสนี่เป็นแบ็กซ้ายเลือดบราซิลของสโมสรปอร์โตวัย 27 ปี เป็นหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับหงแดง และบอสใหญ่ของทีมอย่างเจอเกนคล็อปก็จับตามองจังหวะหาแบ็กซ้ายเข้ามายังตำแหน่งกดดันโรเบอร์สันอีกคนหนึ่ง และก็ยังมีข่าวลือว่าคล็อปได้ทำการส่งแมวมองไปดูฟอร์มแข้งรายนี้เรียบร้อยซึ่งมีค่าฉีกสัญญาประมาณ 40 ล้านปอนด์แต่อย่างไรก็ตามตอนนั้นนะครับมันมีแค่ข่าวลือจนแล้วจนรอดก็เป็นเพียงแค่ข่าวแต่ทว่าสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้อาจทำให้หงแดงลิเวอร์พูลต้องหวนกลับไปมองเตเลสอีกครั้งโดยเจ้าตัวนะครับยังทำผลงานได้ดีกับปอร์โตซีซั่นนี้ลงเล่นไป 40 เกมรวมทุกรายการกดไปอีก 10 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์นับเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมสำหรับแบ็กซ้ายขาลุยน่าจะเข้ากับลิเวอร์พูลได้ไม่ยากจะติดแค่เรื่องเดียวก็คือผู้ชายคนนี้จะเข้ามาเป็นตัวสำรองได้หรือไม่เพราะนอกจากลิเวอร์พูลจะสนใจแล้วตอนนี้ยังมีหลายทีมดังในยุโรปสนใจเขาไม่ว่าจะเป็นเชลซีแมนยูหรือทีมอื่นๆอีกมากมายทั้งหมดนี้เป็น 4 นักเตะที่ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่ออังกฤษวิเคราะห์กันมาว่าอาจจะมาช่วยแก้ปัญหาของลิเวอร์พูลยามที่แบ็กซ้ายอย่างแอนดรูโรเบอร์สันไม่สามารถลงสนามได้ชาวขอบสนามคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์วิเคราะห์วิจารณ์กันได้เต็มที่เลยนะครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ